จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้น3รัฐนะจ้ะของวันที่ 13 สิงหาก็มีให้คือเก่าเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางหวยหุ้น3รัฐเนาะจ้ะของวันที่ 13 สิงหาเนาะจ้ะ เราก็มาเบิ่งผลก่อนเนาะจ้ะว่าที่เราให้ไปของวันที่ 12 สิงหานี่ หุ้น3รัฐเราเข้าตัวใดแน่เนาะจ้ะ จากของหุ้น3รัฐวันที่ 12จะเฮากับเขา สองอย่างเนาะจ้ะสองหุ้นเนาะเฮาก็มาเบิ่งหุ้นแรกก่อนเนาะจ้ะ ของหวยหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะ จ้ะหวยหุ้นรัสเซียเฮาให้ไปฟัน2จ้ะ วิ่งรูดเฮาก็ให้3กับ2เนาะผลที่ออกมาจ้ะบนออก328ล่างก็ออก83จ้ะ เฮากับเขาบนเขาล่างเนาะจ้ะแต่ว่าเขาเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะบนนี้เฮาเขาเป็น ฟันวิ่งรูดเลยเนาะจ้ะก็คือ3กับ2เนาะจ้ะฟันวิ่งรูด3กับ2ก็ ออก328เนาะจ้ะเฮาก็ได้บนน้ำเนาะจ้ะ แล้วก็ล่างเนาะจ้ะ ก็เป็นตัว วิ่งรูดเนาะจ้ะวิ่งรูด3เนาะจ้ะก็ออก8338เนาะ จ้ะเป็นได้เนาะจ้ะ ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางมาเนาะจากของหวยหุ้นรัสเซียจ้ะ กะเขาเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะบนล่างเนาะจ้ะ จ้ะเฮากับเบิ่งผลของหวยหุ้นรัสเซียแล้วเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งต่อเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะว่าเข้าตัวใดเนาะ อันนี้ก็เป็นผลของ หวยหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ เฮาก็ ให้เนาะจ้ะฟันหนึ่งจ้ะวิ่งรูดก็ให้1กับ0เนาะ ผลบนเนาะจ้ะ ออก751จ้ะล่างออก42เนาะตัวนี้เขาจะเข้าบนเนาะจ้ะเข้าบนเป็นตัวฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็คือ ฟันหนึ่งเนาะจ้ะ ก็ออก51เนาะเราเฮาก็มาตรงกับเลขนี่จ้ะเลขเน้นเฮาเนี่ยจ้ะ เน้นไปกลับนะจ๊ะ5115ก็ให้ตรงๆนะจ๊ะสำหรับ ของหวยหุ้นเยอรมันเขาตัวตรงตัวเจาะเนาะจ๊ะ เป็นได้แน่นอนจ้ะผู้ที่ ชมคลิปน้องซ่อนไปแล้วจ้ะได้เอาไปเล่นกันบ่เนาะจ้ะ คัน ได้กะดีใจ นำเด้อจ้ะครับผู้ที่ติดตามชมน้องซ่อนนะจ๊ะชมคลิปน้องซ่อนเนาะ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งต่อเลยนะจ๊ะสำหรับ ผลหุ้นอังกฤษนะจ๊ะ จ้ะนี่ก็เป็นผลหุ้นอังกฤษนะจ๊ะ เฮาก็ให้ฟันหาเนาะ วิ่งรูดก็ให้หากับ4จ้ะผลที่ออกมาบน3 2 3จ้ะ ล่างก็91จ้ะของหวยหุ้นอังกฤษเฮาบ่เข้าเนาะจ้ะเฮาก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะจ้ะแล้วแต่แต่ละมื้อเนาะก็บ่ว่ากันจ้า จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตามต่อเลยเนาะจ้ะแนวทาง หวยหุ้น วันหวยหุ้น3รัฐวันที่13สิงหาเลยเนาะจ้ะว่ามีตัวใดให้แน่เนาะจ้ะก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้น3รัฐเนาะจ้ะของวันที่13สิงหาเนาะจ้ะเฮาก็ให้เทิงหวยหุ้นรัสเซียหวยหุ้น เยอรมันหวยหุ้นอังกฤษนะจ๊ะที่เป็นตัวเลขแนวทางเนาะก็มาเบิ่งตัวแรกก่อนเนาะจ้ะหวยหุ้นรัสเซียจ้ะ จะไปเบิ่งตัวเด่นก่อนเนาะเฮาก็ให้จ้ะ เด่น5กับเด่น6จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะเบิ่งฟันก่อนนะจ๊ะเฮาก็ให้ฟันหาจ้ะ วิ่งรูดก็ให้6กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อนตัวเน้นเฮาก็ให้51 52 53 54จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้61 62 63แล้วก็64จ้ะ จ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวนะจ๊ะ เฮาก็ให้แนวทางเนาะเล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้เนาะ จ้ะแต่ว่าแต่ละมื้อจ้ะก็มี หลุดมีเข้าบ้างเนาะจ้ะแต่ก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่แต่ว่าสำหรับแนวทางฟันวิ่งรูดตัวนี้ก็จะเข้าง่ายจ้ะเข้าเกือบทุกมื้อเนาะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนก็จะได้เห็นกันอยู่เนาะจ้ะ เฮาก็จะเอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะว่าเฮามักชอบตัวใดก็เลือกเอาไปลองเล่นเบิ่ง จ้ะเป็นแนวทางจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งต่อเนาะจ้ะสำหรับ แนวทาง หวยหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ ว่ามีตัวใดให้เนาะ จ้ะนี่ก็เป็นแนวทางหวยหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ เราก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันเลยเนาะจ้ะ เราก็ให้เด่น2จ้ะ กับเด่น3ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะเบิ่งฟันก่อนจ้ะเราก็ให้ฟัน3จ้ะ วิ่งรูดก็ให้2กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองเนาะจ้ะเบิ่งตัวเน้นก่อนเนาะตัวเน้นก็ให้37 38 39 30จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้27 28 29จ้ะ แล้วก็20เนาะ จ้ะสำหรับแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะเราก็ให้ เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตอนนี้เนาะ จ้ะก็จะมีแต่ละมื้อจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะสำหรับ ตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวนะจ๊ะแต่เราก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้จะเข้าง่ายเข้าเกือบทุกมื้อเลยนะจ๊ะก็ไปลองเบิ่งเนาะจ้ะเป็นแนวทางที่เราจะไปเล่นเบิ่งจ้ะ จ้ะเราก็เบิ่งแนวทางหวยหุ้นเยอรมันแล้วเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งต่อเนาะจ้ะสำหรับหวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะนี่ก็เป็นแนวทางหวยหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ เราก็ไปตามต่อเลยเนาะเบิ่งตัวเด่นก่อนจ้ะเราก็ให้เด่น5จ้ะ แล้วก็ เด่น6จ้ะไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะ เบิ่งฟันก่อนเนาะก็ให้ฟัน5จ้ะ วิ่งรูดก็ให้6กับ5จ้ะก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองเนาะจ้ะเบิ่งตัวเน้นก่อนเลยเนาะจ้ะ ตัวเน้นก็ให้6 5 6จ้ะ57 58 59จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้66 67 68แล้วก็69เนาะจ้ะ จ้ะสำหรับ แนวทางนะจ๊ะ ตัวเน้นตัวจอสองตัวเนาะเฮาก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้เนาะ เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ เน้นเจาะสองตัว แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะเฮาก็จะบอกเสมอเนาะจ้ะเน้นเจาะสองตัวก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะก็เข้ายากแน่เนาะจ้ะแต่เฮาก็ใส่เป็นแนวทางของฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้ก็จะเข้าง่ายกว่าเนาะจ้ะก็ลองเอาไปเบิ่งจ้ะ พิจารณาเบิ่งเนาะ จ้ะเป็นได้แน่เนาะจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องช่องน้องซอน ชาแนลจ้ะ เห็นตัวเลขแนวทางตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีเลขถืออกถือใจกันบ่เนาะจ้ะ ตรงกับเลขในดวงใจกันบ่ก็เอาไปพิจารณาเอาไปเสริมอีกทางเลือกหนึ่งได้เนาะจ้ะ ว่าเราจะเล่นหนักเล่นเบาตัวใดได้เนาะ จ้ะเราก็เบิ่งแนวทางกันแล้วเนาะท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลจ้ะก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนนะจ๊ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ช่องน้องซ่อน ชาแนลจ้ะก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า